เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าว
ครับก็สวัสดีพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมสสวรภพวิริยโรจน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหัวหน้าพรรคคุณพิธานะครับที่ได้เกริ่นมาแล้วว่านโยบายทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าของพวกเราพรรคก้าวไกลนั้นจะสำคัญกับอนาคตประเทศไทยอย่างไรนะครับ ผมจริงๆอยากขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่สำคัญที่พวกเราพรรคก้าวไกลต้องทำให้สำเร็จครับ พวกเราเนี่ยยึดมั่นในภารกิจนี้มาตลอดนะครับตั้งแต่คราวเป็นพรรคอนาคตใหม่นโยบายยุติรัฐรวมศูนย์จนมาถึงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปลดล็อกท้องถิ่นนะครับที่ร่วมรณรงค์กับคณะก้าวหน้าจนมาถึงวันนี้ครับนโยบายทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลนะครับทั้งหมดเนี่ยล้วนจริงๆแล้วล้วนเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเป็นภารกิจที่ทำให้อยากเห็นทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าก้าวไกลพร้อมกันได้ ผมอาจจะขอเริ่มจากภาพนี้ครับเป็น4ข้อให้ทุกท่านเข้าใจง่ายๆครับว่าภายใต้รัฐบาลก้าวไกลเนี่ยเราจะทำให้ทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าได้อย่างไรบ้างนะครับ ข้อแรกครับผู้บริหารจังหวัดเรา เลือกเองครับ คือการวางโรดแมปไปสู่การเลือกตั้งนายกจังหวัดในทุกจังหวัดทั่วประเทศ ข้อที่2ครับงบจังหวัดเราตัดสินใจเอง คือการเพิ่มงบจังหวัดจัดการตนเองให้ทุกท้องถิ่นทุกจังหวัดครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับบริการสาธารณะในพื้นที่เราจัดการได้เองครับ คือการปลดล็อกแก้ไขกฎระเบียบถ่ายโอนให้ท้องถิ่นเนี่ยบริการสาธารณะเป็นหลัก แล้วก็ข้อที่4ครับท้องถิ่นเราร่วมตรวจสอบได้เองครับ ก็คือการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันครับเพิ่มอำนาจประชาชนตรวจสอบมีส่วนร่วมในการใช้งบใช้อำนาจถอดถอนท้องถิ่นได้โดยตรง ทั้ง4ข้อเนี่ยครับก็จะนำไปสู่ภารกิจที่จะเปลี่ยนให้ทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าก้าวไกลได้ครับ ผมอาจจะขอขยายความในข้อแรกนะครับ ว่าผู้บริหารจังหวัดเราเลือกเองได้ ผมคิดว่าทุกท่านทราบดีครับความก้าวหน้าของทุกจังหวัดปัจจัยที่สำคัญที่สุด คือผู้บริหารจังหวัดครับ ดังนั้นเนี่ยเราเชื่อครับว่าผู้บริหารจังหวัดที่ทำให้ทุกจังหวัดก้าวหน้าได้เนี่ย จะมีเงื่อนไข4ปัจจัยครับ ข้อที่1ก็คือเป็นคนในจังหวัดครับ เข้าใจปัญหารู้ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็ย่อมไม่ใช่คนนอกจังหวัดที่ถูกแต่งตั้งโดยราชการส่วนกลางที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพ ปัจจัยข้อที่2ครับมีวาระชัดเจนครับสามารถวางแผนพัฒนาจังหวัดให้มีความต่อเนื่องได้อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือคราวละ4ปี ซึ่งแน่นอนครับก็ย่อมไม่ใช่ ผู้ว่าในแบบปัจจุบันที่โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ในตำแหน่งจังหวัดละคราวละเพียงแค่1ปี8เดือน ปัจจัยข้อที่3ครับ ได้รับการยอมรับจากประชาชนครับตัดสินใจรับผิดรับชอบกับประชาชนในจังหวัดได้ ซึ่งแน่นอนครับกลไกที่ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือเลือกตั้งไม่ใช่การแต่งตั้ง บริหารดีประชาชนก็อยากให้อยู่ต่อบริหารไม่ดีประชาชนก็อยากเลือกผู้บริหารคนใหม่ และปัจจัยสุดท้ายครับปัจจัยที่ 4 ก็คือมีทีมงาน มีอำนาจบริหารจัดการแก้ไขปัญหาพัฒนาจังหวัดได้เบ็ดเสร็จครับ ซึ่งแน่นอนครับก็ย่อมไม่ใช่การที่ทุกจังหวัดมีราชการส่วนภูมิภาคที่ทำงานแยกกันภายใต้นายคนละคนสังกัดคนละกระทรวงดูแลภารกิจคนละอย่าง ทับซ้อนกับท้องถิ่นแบบปัจจุบัน พวกเราทราบและก็เข้าใจและก็เคารพผู้ว่าและก็ข้าราชการส่วนภูมิภาคทุกท่าน ว่าทุกท่านล้วนเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถ แต่ด้วย4เหตุผลที่ผมได้เกริ่นมานี้เป็นระบบเป็นเชิงโครงสร้าง ที่ว่าทำไมถ้าเราอยากจะเห็นทุกจังหวัดไทยก้าวหน้า ก็มีความจำเป็นที่ประเทศไทยจะต้องมีการเลือกตั้งนายกจังหวัดทุกจังหวัดครับ ซึ่งจริงๆแล้ว กลไกที่ว่านี้จริงๆแล้วมันก็อาจจะเหมือนคล้ายๆกับที่กรุงเทพมหานครเป็นนะครับ ก็คือที่สามารถเลือกตั้ง ผู้บริหารจังหวัดได้ ดังนั้นครับ แต่ว่าข้อเรียกร้องนี้นะครับจริงๆถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะครับมีข้อเสนอจากภาคประชาชนมากมายนะครับที่อยากจะเห็นผู้ว่าเลือกตั้งจังหวัดจัดการตนเองหรือการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค มีการเรียกร้องนี้มาแล้วหลายสิบปีนะครับแต่ข้อเสนอเรียกร้องนี้ยังไม่ได้ถูกการผลักดันโดยพรรคการเมืองระดับชาติอย่างจริงจังให้สำเร็จนะครับวันนี้พรรคก้าวไกลจึงขอประกาศโรดแมปหนทางสู่เป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมที่สุด ก็คือว่าพวกเราจะเสนอให้มีการทำประชามติทุกจังหวัดพร้อมกันในปีแรกนะครับ คือการกลับไปถามประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่ ให้ภายใน5ปีให้รัฐบาลนะครับที่ต้องเตรียมเพื่อยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคให้เลือกตั้งนายกจังหวัดโดยตรงจากประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศ คือพวกเรามั่นใจครับประชามติคือหนทางเดียวครับที่จะทำให้นายกจังหวัดเลือกตั้งเกิดขึ้นได้จริงในประเทศไทยครับ ประชามติจะเป็นคำตอบในตัวของมันเองครับว่าประชาชนทุกจังหวัดพร้อมแล้วอยากเลือกผู้บริหารจังหวัดของตัวเองครับ และผลประชามตินะครับก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ครับที่ขับเคลื่อนให้ทุกรัฐบาลเนี่ยต้องเดินหน้าปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่นี้วางแผนให้มีการรองรับให้มีนายกจังหวัดเลือกตั้งทุกจังหวัดครับ แต่โรดแมปการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคนั้น พวกเราพรรคก้าวไกลขอยืนยันกับข้าราชการส่วนภูมิภาคและส่วนท้องที่ไม่ว่าจะกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนครับ ว่าทุกตำแหน่งแห่งหนจะยังคงอยู่ ทุกสิทธิประโยชน์จะยังคงเดิม ทุกความก้าวหน้าจะยังคงมีครับการปฏิรูประบบราชการครั้งนี้จะเป็นเพียงแค่เปลี่ยนการทำงานครับ จากเดิมที่ทำงานแยกกันภายใต้อธิบดีปลัดกระทรวงที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพ เป็นการทำงานร่วมกันภายใต้ผู้บริหารท้องถิ่นที่เลือกจากประชาชนในพื้นที่ และต้องทำให้ศักดิ์และสิทธิ์ของท้องถิ่นและส่วนกลางเท่าเทียมกัน สร้างกลไกรองรับการถ่ายโอนก้าวหน้าโยกย้ายข้ามระหว่างท้องถิ่นและเข้าสู่ส่วนกลางได้ พวกเราเชื่อครับว่าข้าราชการไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดพาณิชย์จังหวัดนายอำเภอกำนันที่ทำงานร่วมกันภายในจังหวัดภายใต้นายกจังหวัดที่เลือกจากประชาชน ย่อมทำงานได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่าการทำงานแยกคนละกลสังกัดคนละกระทรวงนายคนละคนแบบปัจจุบันครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าให้พูดตรงๆก็คือว่าการเสนอยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคก็เป็นเพียงแค่การปฏิรูประบบราชการให้ภาครัฐในทุกจังหวัดมีประสิทธิภาพยึดโยงรับผิดรับชอบกับประชาชนในจังหวัดมากขึ้น ซึ่งข้อเสนอของเรานี่ครับ ก็จะทำให้ก็คือให้ในประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารในระดับประเทศมีนายกจังหวัดเป็นผู้บริหารท้องถิ่นระดับจังหวัด และมีนายกเทศมนตรีและนายกอบตเป็นผู้บริหารระดับเทศบาลและตำบล และพรรคก้าวไกลครับก็จะเสนอให้มีการเลือกตั้งนายกเขตในกรุงเทพมหานครทุกเขตครับ เพราะกรุงเทพมหานครนี่ครับมีประชากรถึง 5.6 ล้านคน มีพื้นที่ถึง 1,568 ตารางกิโลเมตรครับ กรุงเทพมหานครใหญ่เกินกำลังของผู้ว่าคนเดียวที่จะดูแลกรุงเทพมหานครได้ทั่วถึงครับ การเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เลือกผู้บริหารเขตแต่ละเขตกันเอง จะทำให้เกิดการดูแลและรับผิดรับชอบกับประชาชนในกรุงเทพมหานครอย่างทั่วถึงครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับมหานครทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นโตเกียวลอนดอนปารีสก็ล้วนมีการเลือกนายกเขตทั้งสิ้นครับ เพื่อมาช่วยทำงานในละเอียดในพื้นที่ ช่วยเสริมผู้ว่าให้ทำงานภาพใหญ่และอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็นี่คือข้อแรกของเรานะครับที่ว่าผู้บริหารจังหวัดเราเลือกเองของนโยบายทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลครับ ข้อที่2ครับงบจังหวัดเราตัดสินใจเองครับ จากคำถามที่ว่าโครงการที่ตัดสินใจโดยคนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพแต่คิดแทนคนทุกๆจังหวัด กับโครงการที่ตัดสินใจโดยคนในพื้นที่ที่ประชาชนเลือกโครงการแบบไหนจะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่ากัน และก็เราปล่อยให้งบประมาณ100 บาทของเราตัดสินใจ80 บาทโดยคนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพแล้วคิดแทนคนทุกจังหวัดแบบนี้ต่อไปไม่ได้ครับ คำถามนี้คำตอบของเรามันง่ายมากสำหรับพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับ เราจึงมองว่าการเพิ่มสัดส่วนงบประมาณให้จังหวัดจัดการตนเองเป็นเรื่องประโยชน์ของประชาชนโดยตรงครับให้ท้องถิ่นมีงบประมาณเพียงพอในการดูแลบริการสาธารณะ และตามหลักการของเราที่ว่างานเงินคนไปพร้อมกัน งบประมาณนั้นจึงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดครับที่ต้องกำหนดให้ถ่ายโอนมากขึ้น ดังนั้นพรรคก้าวไกลครับจะเสนอให้สัดส่วนรายได้ท้องถิ่นต่อรัฐบาลกลางเนี่ยเพิ่มทุกปีปีละ 2% ครับหรือเพิ่มขึ้นทั้งหมด 200,000 ล้านบาทต่อปีภายใน 4 ปี เพื่อให้เข้าใจง่ายๆครับก็คือโดยเฉลี่ยท้องถิ่นแต่ละแห่งภายใน 4 ปี ถ้าเป็นเทศบาลตำบลอบต.ก็จะได้งบเพิ่มขึ้น 20 ล้านบาท ต่อปีเทศบาลนครเทศบาลเมืองก็จะได้งบเพิ่มขึ้น100 ล้านบาทต่อปี จังหวัดหรืออบจ.ก็จะได้งบเพิ่มขึ้น250 ล้านบาทต่อปีกทม.พัทยาก็จะได้งบเพิ่มขึ้น 3,000 ล้านบาทต่อปีครับ และแน่นอนครับหลักการของเราจะมีสูตรคำนวณเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นการกระจายเงินอุดหนุนจากส่วนกลางเนี่ยให้ท้องถิ่นและลดความเหลื่อมล้ำระหว่างท้องถิ่นได้ครับ ท้องถิ่นที่มีรายได้น้อย ก็ควรจะได้เงินอุดหนุนมากขึ้นครับนี่คือเป้าหมายของเราที่ต้องการเห็นการกระจายงานเงินคนไปทุกจังหวัดให้ทุกจังหวัดมีงบประมาณเพียงพอในการดูแลประชาชนพัฒนาจังหวัดตนเองได้ และพรรคก้าวไกลครับก็จะขอเสนอปลดล็อกรายได้ท้องถิ่นครับ ให้ท้องถิ่นสามารถหารายได้เพิ่มได้เองครับ ไม่ต้องรอส่วนกลางออกข้อบัญญัติท้องถิ่นสำหรับเพิ่มรายได้ใหม่ๆครับท้องถิ่นมีงบประมาณเพิ่มเติมก็ดูแลประชาชนได้มากขึ้น ปลดล็อกให้ท้องถิ่นสามารถกู้เงินออกพันธบัตรร่วมทุนเอกชนตั้งสหการสร้างวิสาหกิจท้องถิ่นเองได้ ท้องถิ่นทุกหัวเมืองทุกภูมิภาคมีโครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้าทางด่วนเกิดขึ้นได้ไม่ต้องรอเงินไม่ต้องรออนุมัติ และนี่คือข้อ2ของเราครับงบจังหวัดเราเราตัดสินใจเองของนโยบาย ทุกจังหวัดไทยก้าวหน้า พรรคก้าวไกลครับ ข้อที่3ครับ บริการสาธารณะในพื้นที่เรา เราจัดการเองครับ เพราะท้องถิ่นเนี่ยคือหน่วยงานรัฐที่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดครับทุกปัญหาประชาชนจะคิดถึงท้องถิ่นเป็นหน่วยงานแรก ทุกท้องถิ่นมีทั้งแรงจูงใจแล้วก็แรงกดดันครับจากประชาชนในพื้นที่โดยตรงในการแก้ปัญหาและก็พัฒนาบริการเพราะว่าประชาชนเขาเลือกมา ดังนั้นท้องถิ่นจึงควรเป็นหน่วยงานหลักครับในการบริการสาธารณะให้กับประชาชนครับ แต่ปัจจุบันครับทุกท้องถิ่นเนี่ยถูกล็อกโดยกฎระเบียบที่ว่าท้องถิ่นมีอำนาจทำอะไรได้บ้างครับ มันก็เลยเกิดสถานการณ์ครับที่ทุกท้องถิ่นเนี่ยเขาลังเลครับว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจหรือไม่ครับเพราะว่าไม่ได้กำหนดไว้ชัดเจนหรือไม่ได้มีระเบียบเบิกจ่ายของมหาดไทยรองรับไว้ครับ ถ้าท้องถิ่นทำเนี่ยก็จะเสี่ยงถูก หน่วยงานตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นสตง.ปปช.เนี่ยเอาผิดได้ ว่าไม่มีอำนาจทำครับไม่มีระเบียบรองรับ ทำให้เกิดปัญหาที่ท้องถิ่นเนี่ยกังวลกฎระเบียบมากกว่าประโยชน์ของประชาชน ดังนั้น เราก็จึงเสนอปลดล็อกภารกิจครับ คือการกำหนดให้ท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจออกข้อบัญญัติเบิกจ่ายได้เองท้องถิ่นมีอำนาจทำบริการสาธารณะได้ทั้งหมดยกเว้นเฉพาะภารกิจที่กำหนดห้าม ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเงินตราศาลสัญญาระหว่างประเทศที่ห้ามท้องถิ่นทำ เพราะก็ไม่ควรอยู่แล้วที่ท้องถิ่นจะไปทำภารกิจเหล่านี้ แต่ภารกิจที่เหลือท้องถิ่นต้องสามารถทำได้ครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ไม่มีเหตุผลอีกต่อไปว่าท้องถิ่นไม่มีอำนาจในการดูแลประชาชนครับ ปลดล็อกให้ท้องถิ่นบริหารงานบุคคลออกแบบกองภายในท้องถิ่นเองได้ครับ ท้องถิ่นที่จันทบุรีสามารถมีกองทุเรียนได้ท้องถิ่นที่ประจวบคีรีขันธ์มีกองประมงได้ครับนี่คือการทำให้ท้องถิ่นเนี่ยมีความยืดหยุ่นออกแบบบริการสาธารณะให้กับประชาชนในทุกจังหวัดได้ และพรรคก้าวไกลครับก็จะเดินหน้าเร่งรัดออกแผนกระจายอำนาจฉบับที่3ครับ ให้ถ่ายโอนภารกิจให้มากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นถนนคูคลองแหล่งน้ำชลประทาน เพื่อให้ทุกจังหวัดเนี่ยออกแบบวางแผนเมืองซ่อมถนนขุดลอกคูคลองแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้ตรงจุดมากขึ้น ถ่ายโอนบริการสาธารณะไม่ว่าจะเป็นขนส่งสาธารณะสิ่งแวดล้อมช่วยพิสูจน์สิทธิที่ดิน เพื่อให้คนทุกจังหวัดเพิ่มสายรถเมล์ได้ง่ายครับ สั่งปิดโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียกลิ่นเหม็นได้เอง แก้ปัญหาข้อพิพาทที่ดินให้ประชาชนได้เร็วขึ้น ถ่ายโอนการออกใบอนุญาตไม่ว่าจะเป็นโรงแรมโรงงานสถานบริการให้ท้องถิ่นครับ ให้ท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องท่องเที่ยวเองทั้งระบบแก้ปัญหาโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาต ให้ท้องถิ่นกำหนดเวลาปิดสถานบริการได้ พัทยาภูเก็ตปิดตี 4ได้ครับแก้ปัญหาส่วยสถานบริการที่โดนไถเงินมาโดยตลอด และสิ่งที่พวกเราจะทำได้รวดเร็วที่สุดครับก็คงเป็นการปลดล็อกกฎระเบียบคำสั่งคสช.ที่เป็นอุปสรรคท้องถิ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นยกเลิกคำสั่งคสช. 8/2560 ครับที่เป็นโซ่ตรวนฉุดรั้งให้ท้องถิ่นขาดคน แล้วก็เร่งทบทวนกฎระเบียบมหาดไทยครับที่มีทั้งหยุมหยิมล็อกคอลวงลูกท้องถิ่นครับ เหล่านี้สามารถทำได้อยู่แล้วภายใน100วันแรก และนี่ก็คือทั้งหมดนี้คือข้อ3ครับที่ว่าบริการสาธารณะในพื้นที่เราจัดการเองครับของนโยบายทุกจังหวัดไทยก้าวหน้า พรรคก้าวไกลครับ ข้อที่4ครับ ท้องถิ่นเราร่วมตรวจสอบได้เองครับ ความกังวลเรื่องทุจริตคอร์รัปชันภายในท้องถิ่น เป็นปัญหาที่พวกเราพรรคก้าวไกลเราเข้าใจครับแล้วก็สนับสนุนในการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง แต่ก่อนอื่นครับก็ต้องเอาข้อมูลมาพูดกันก่อนให้เข้าใจตรงกันก่อนครับ ว่าความเสียหายจากการทุจริตจากท้องถิ่นนั้น รวมกันแล้วเนี่ยก็ยังน้อยกว่าราชการส่วนกลางหลายเท่าครับ เพราะแม้แต่รายงานของสตง.เองถ้าย้อนหลังไป15ปีนะครับก็พบนะครับ ว่ามูลค่าความเสียหายที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันรวมกันแล้วเนี่ยจากท้องถิ่นน้อยกว่าราชการส่วนกลางถึง9เท่า ดังนั้นก็ต้องเข้าใจกันก่อนว่าถึงแม้มีความเสียหายน้อยแต่เราก็เข้าใจและจะแก้ไขกับเรื่องนี้ครับ ต่อมาครับก็ต้องยอมรับกันอีกครับว่าทุกองค์กรนะครับไม่ว่ากรมกระทรวงไม่ว่าจะท้องถิ่นไม่ว่าจะองค์กรเล็กไม่ว่าจะองค์กรใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชน ที่ใดที่ไม่มีกลไกการตรวจสอบที่ดีที่นั่นมีทุจริตครับ ดังนั้นนี่ครับเราก็ยืนยันมาตลอดว่าการแก้ไขปัญหาในทุจริตภาครัฐทั้งหมดซึ่งรวมถึงท้องถิ่นด้วย เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำควบคู่กัน จริงๆนโยบายแก้ปัญหาทุจริตของพรรคก้าวไกลเราจะเปิดในรายละเอียดพร้อมกันกับนโยบายราชการไทยก้าวหน้าในเดือนหน้าครับแต่วันนี้ผมอาจจะขอเล่าเป็นแค่น้ำจิ้ม ที่เกี่ยวกับท้องถิ่นให้เห็นภาพครับ ประเด็นแรกครับเราก็จะเปิดเผยข้อมูลภาครัฐการใช้อำนาจการใช้งบประมาณท้องถิ่นเปิดเผยทุกขั้นตอนครับถูกตรวจสอบได้ง่ายขึ้นเพราะเราจะมีระบบแจ้งเตือนเป็น red flag ขึ้นมาในโครงการที่มีพิรุธส่อทุจริตครับไม่ว่าจะเป็นล็อกสเปคฮั้วประมูลจะซื้อแบบพิเศษคนได้งานเป็นญาตินักการเมืองโครงการเหล่านี้จะถูกแจ้งเตือนขึ้นมาเป็น red flag ให้ทั้งประชาชนแล้วก็ปปช.เนี่ยตรวจสอบได้สะดวกขึ้นเอาผิดคนโกงได้เร็วขึ้นทุจริตภาครัฐจะทำได้ยากขึ้นครับ นอกจากเปิดเผยข้อมูลท้องถิ่นแล้ว เราก็จะเสนอเพิ่มอำนาจประชาชนโดยตรงครับ คือการกำหนดให้ท้องถิ่นเนี่ยต้องจัดสภาพลเมืองจัดประชุมทาวน์ฮอลล์รับฟังประชาชนทุก3เดือนครับ ให้ประชาชนเนี่ยติดตามความคืบหน้า แจ้งปัญหาซักถามกับท้องถิ่นได้โดยตรงครับให้ท้องถิ่นเนี่ยต้องทำงานตอบสนองแล้วก็ถูกตรวจสอบโดยประชาชน ดีและเร็วขึ้น ต่อมาพรรคก้าวไกลเราก็จะเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนครับ ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มกลางระบบออนไลน์ทำผ่านมือถือได้ใช้ได้กับทุกท้องถิ่น ให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการกำหนดใช้งบประมาณของท้องถิ่นได้ครับหรือที่เรียกกันว่า participatory budgeting ครับ คือประชาชนเนี่ยริเริ่มเสนอโครงการที่ต้องการได้เอง ร่วมโหวตสนับสนุนโครงการที่อยากเห็นได้ง่าย หรือเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นออกกติกาภายในท้องถิ่นกันเองได้ แม้แต่การเข้าชื่อถอดถอนท้องถิ่นได้สะดวกขึ้นครับ เพราะถ้าประชาชนหมดความไว้วางใจผู้บริหารท้องถิ่นก็ย่อมหมดความชอบธรรมครับ เราเชื่อครับว่าการเพิ่มอำนาจประชาชนคือกลไกการตรวจสอบที่ดีที่สุดครับ ที่ทำให้การทำงานภาครัฐรวมถึงท้องถิ่นเนี่ย รวดเร็วแล้วก็ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้น ไม่ว่าจะใช้อำนาจใช้งบไปทำอะไรประชาชนเห็นติดตามตรวจสอบได้หมดถ้าตัดถนนเข้าบ้านตนเอง ถ้าญาติที่เป็นผู้รับเหมาได้งานก่อสร้าง แต่ถนนเพิ่งส่งมอบเนี่ยแต่เดือนเดียวพังแล้ว ประชาชนก็ต้องมีสิทธิ์ซักถามได้ ถ้าชี้แจงไม่ได้ ประชาชนก็จะเป็นคนลงโทษด้วยการลงมติถอดถอนท้องถิ่นได้ครับนี่คือการทำให้ท้องถิ่นเนี่ยยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด นี่คือข้อ 4 ข้อสุดท้ายของเราท้องถิ่นเราเราร่วมตรวจสอบได้เองของนโยบายทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลครับ สรุปอีกครั้งนะครับใน 4 ข้อ ทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าก็คือทุกจังหวัดเลือกผู้บริหารจังหวัดได้ ทุกจังหวัดมีงบประมาณเพียงพอในการพัฒนา ทุกจังหวัดมีอำนาจบริการสาธารณะดูแลประชาชนได้ ทุกจังหวัดเพิ่มอำนาจประชาชนตรวจสอบให้ท้องถิ่นยึดโยงกับประชาชน และสุดท้ายครับเพราะผมเชื่ออย่างสุดใจครับว่าภารกิจครั้งนี้ พวกเราจริงๆแล้วต้องการเพียงแค่โอกาสเดียวนะครับโอกาสสำคัญที่ทำให้ทุกจังหวัดในประเทศไทยก้าวหน้าได้ เพราะถ้ามีการกระจายอำนาจไปที่ท้องถิ่นแล้วงานเงินคนเนี่ยจะไม่กลับมารวมศูนย์อีก ถ้าประเทศไทย ทุกจังหวัดในประเทศไทยประชาชนเป็นคนเลือกตั้งนายกจังหวัดแล้ว ก็จะไม่มีรัฐบาลไหนนะครับที่จะเปลี่ยนกลับมาให้ผู้บริหารจังหวัดมาจากการแต่งตั้งได้อีก นี่จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปเชิงโครงสร้าง ที่ไม่มีวันย้อนกลับครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านครับมาร่วมสนับสนุนกับพวกเราครับร่วมสนับสนุนพรรคก้าวไกลให้ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จครับ ปลดล็อกท้องถิ่นจังหวัดจัดการตนเองประชามติเลือกตั้งนายกจังหวัด ให้ต้องก้าวไกลให้ทุกจังหวัดไทยก้าวหน้าครับพวกเราขอโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวครับเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยที่ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
เพียงคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง